มองเผินๆต้องบอกว่านึกว่า BMW G ยี่สิบ Lci ครับ แต่ที่ไหนได้ครับ เขาคือ BMW F สามสิบ นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมมาเป็น BMW G ยี่สิบ Lci เรียบร้อยแล้วครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เป็นรูปแบบ Plug and Play นะฮะ กันชนหน้ารวมถึงกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ออกทั้งหมดเป็น G ยี่สิบ Lci เรียบร้อยครับ รอติดตามการแปลงโฉมจากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นคือ G ยี่สิบ Lci นะครับ สวัสดีครับ Thirdday auto parts ครับ วันนี้เราพามาดูการแปลงโฉมของ BMW F สามสิบ Series สาม นะครับ ที่เป็นปีเก่าคันด้านหลังผมนี้เข้ามาแปลงโฉมเซตด้านหน้านี้ทั้งหมดนะครับ จะเปลี่ยนโฉมจาก F สามสิบ นะครับเป็น BMW G ยี่สิบ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะนั่นคือ G ยี่สิบ Lci นะครับรายละเอียดชิ้นงานก็ตรงนี้เลยครับ มีกันชนหน้านะครับ พร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือเป็น plug and play ตรงรุ่นนะครับ รวมถึงไฟท้ายด้วยครับ ที่จะเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี รุ่นใหม่แบบนี้นะครับ รวมถึงกันชนหลังนะครับ มาพร้อมกับ diffuser เลยนะครับ ที่เราจะต่อให้ออกเป็นแบบสองทางนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยด้านท้ายก็คือมีท่อออกมาแค่ทางเดียวนะฮะ รวมถึงชิ้นนี้ด้วยครับ Fender นะฮะ แก้มข้างที่ก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ ขาดไม่ได้ครับ ฝากระโปรงก็ต้องเป็นแบบโฉมใหม่ เป็นแบบ G ยี่สิบ Lci พร้อมกับ side skirt ด้านข้างนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ fitting แล้วก็จะดำเนินการทำสีตามตัวรถนะฮะ รอติดตามนะฮะ การแปลงโฉมจากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นคือ G ยี่สิบ Lci นะครับ
A few moments later.
มองเผินๆต้องบอกว่านึกว่า BMW G ยี่สิบ Lci ครับ แต่ที่ไหนได้ครับ เขาคือ BMW F สามสิบ นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมมาเป็น BMW G ยี่สิบ Lci เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่าใครนะครับที่ไม่อยากขายรถนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับ การนำรถเดิมนะครับมารีวิวใหม่ให้มาดูทันสมัยขึ้นแบบนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW F สามสิบ นะครับ วันนี้เปลี่ยนโฉมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือ G ยี่สิบ Lci ครับ เดี๋ยวผมไล่ทีละรายการนะครับว่าที่เราเปลี่ยนโฉมเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ ในส่วนแรกเด่นชัดอยู่แล้วนะฮะ นั่นคือไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ที่สำคัญนะครับเป็นรูปแบบ plug and play นะฮะ เรารับประกันให้ถึง สาม ปีนะครับ แล้วสำหรับงานสีเรารับประกันให้ถึง ห้า ปีนะครับ ส่วนที่สองครับ ฝากระโปรงผืนนี้ครับ นี่คือเราเปลี่ยนใหม่นะครับ พร้อมกับทำสีตามตัวรถ แก้มข้างตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ครับ และชิ้นนี้ทั้งชิ้นนะครับ กันชนหน้ารวมถึงกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ออกทั้งหมดครับ เป็น G ยี่สิบ Lci เรียบร้อยครับ มาดูที่ด้านข้างครับ ตรงนี้นะฮะ side skirt ด้านล่างเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ออกทั้งหมดนะครับทำสีตามตัวรถครับ เป็นในรูปแบบของตัว G ยี่สิบ Lci นะครับ มาดูที่ด้านหลังครับ ไฟท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ออกทั้งหมดพร้อมกับกันชนหลังที่เราเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็รวมถึง diffuser พร้อมกับปลายท่อด้วยครับนะครับที่อยากอัปเกรด BMW F สามสิบ ของคุณนะครับให้มาเป็นรุ่นใหม่ BMW G ยี่สิบ Lci แบบนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามทางเราได้ครับ Thirdday Auto Parts นะครับยินดีให้รายละเอียดทุกอย่างนะครับกับการแปลงโฉม เอฟ สิบ ไปเป็น G ยี่สิบ Lci ครับ Thirdday auto parts ยินดีให้บริการครับ